เอาละก็ได้เข้าในเกตมาแล้วนะครับ อืมคนเยอะมาก หาอะไรกิน เป็นเซเว่น
Start of the walk. Please watch your step.
กินเซเว่นประหยัด ถูก และดี เบเกอร์คิง เบเกอร์คิงแพง เซเว่นอีเลฟเว่น ปิดเว้ยเฮ้ยโธ่ ความประหยัดของเรา ถูกทำลายไปซะแล้วเซเว่น ปิดซะแล้วโอ้โห แย่มาก กินอะไรดีอะทีนี้ เบเกอร์คิงไหม ไปดูราคากัน